Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi.
Sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ใจคอไม่เป็นไร เฮียครับ ไม่ได้
เลิกกี่โมงเมื่อคืน ฮะ
ครับ ผมเสกโลโซเสกสูงแล้ว
เออ เลิกเสกมากี่โมงอ่ะ 3 ทุ่มเอง
โอ้ เล่นเป็นชั่วโมง มีถุงอีกใบปะ หมดแล้วเหรอ
ขนมปัง ยังไม่
<laughs>
ก็พอสมควรครับ
อันนี้เป็นแบบยาก
ดีๆเลยร่วง
ว่าหาไม่เจอ
น้ำไม่กินดูน้ำไม่สวยเลยกินอะไร
หัวสีสมุน
อันนี้ แบบ เออ เออ ใส่
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ
ครับและพวกเราทุกคนแข็งแรงด้วยนะครับ
สาธุสาธุครับสาธุครับครับ